สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ ประเภทของจอบนะคะที่เราใช้กันอยู่ในท้องตลาดนะคะ หลักๆก็จะมีอยู่ 2 ชนิด คือเป็นจอบขุดกับจอบถากนะคะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างว่าตัวไหนเป็นจอบสำหรับใช้ขุดดิน หรือเป็นจอบสำหรับใช้ถากหน้าดินทำให้ดินร่วนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราซื้อสินค้าเนี่ยเราจะได้ เลือกซื้อได้ถูกต้องนะคะ อันแรกเลยก็ถ้าตัว ใบมีดเนี่ยค่ะด้ามปลายจอบอะนะคะ ถ้ามันเป็นตัวโค้งอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นจอบสำหรับไว้ใช้ขุด เรียกว่าจอบขุด แต่ถ้าตัวจอบมันเนี่ยเป็นเส้น ตัดเรียบๆอย่างนี้เลยเสมอกัน อันนี้จะใช้ถากเรียกว่าจอบถาก โดยปกติแล้วเนี่ย ความต่างที่จะเห็นอันแรกก็คือตัวขอบมันที่เราบอกไปนะคะ อย่างที่สองก็คือ รูปทรงตัวที่เป็นแบบใช้ขุดอะค่ะ มันจะยาวกว่า แบบที่ใช้ถากนะคะ จะสังเกต อันนี้คือใช้ขุด อันนี้คือใช้ถากนะคะ มันจะยาวกว่า แต่ว่าหน้ากว้างมันจะแคบกว่า อย่างนี้ โอเค ทีนี้ น้ำหนักเนี่ย เวลาตามท้องตลาดมันจะมีเขียนว่า 2P 3P หรืออะไรเงี้ยค่ะ ตัว P ตัวนั้นก็คือปอนด์นะคะ หรือย่อมาจากตัว LB นะคะ 1 ปอนด์เท่ากับประมาณ 0.45 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็น้ำหนักที่ดีสำหรับใช้ที่เป็นของจอบถากเนี่ย ก็คือปกติอยู่ที่ 2 ปอนด์เป็นน้ำหนักที่พอดีในการใช้ แล้วถ้าเป็นจอบขุดก็จะอยู่ที่ 3 ปอนด์นะคะ จะมีเขียนเอาไว้ 3 ปอนด์ สินค้าของเราเป็นยี่ห้อ Crocodile นะคะ ตามท้องตลาดมันจะมีจระเข้เยอะมาก ก็สังเกตดีๆนะคะว่า เป็นตัวไหนที่เป็นของแท้ไม่แท้นะคะ เพราะว่าทุกยี่ห้อจะทำมาเป็น Crocodile เหมือนกันหมดเลยเนาะ ของเราพิเศษยังไง ของเรา จอบขุดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 3 ปอนด์ไซส์ที่มาตรฐานนิยมใช้ ส่วนจอบถากตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 2 ปอนด์ไซส์มาตรฐานเนาะที่เราบอกไป แล้วก็ เหล็กที่เราใช้เนี่ยค่ะ ไม่ใช่เหล็กธรรมดา เป็นเหล็กกล้า SK-5 ซึ่ง SK-5 เป็นเหล็กที่ดีที่สุดสำหรับทำพวกใบมีดนะคะ ตัวนี้เหล็กเอามาจากเหล็กรางรถไฟของประเทศรัสเซียค่ะ ก็คือว่าพอ เขาต้องการที่จะเปลี่ยนรางรถไฟพอมันใช้ไปนานแล้วเนี่ยเขาก็จะโละทิ้ง จากนั้นโรงงานก็เอาเหล็กรางรถไฟอันนี้ค่ะ ซึ่งมีความแข็งแรงมากๆเนี่ยมาตีขึ้นรูปใหม่เหมือนตีดาบอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเราก็รับประกันเรื่องความคงทน คมกริบ แล้วก็แข็งแรงไม่บิ่นง่ายไม่แตกง่ายแน่นอนค่ะ ปลายของจอบของเราเนี่ยค่ะ จะเป็นปลายบาง เพราะว่ามันจะทำให้ช่วย ให้การเจาะดินเนี่ยค่ะ มันง่ายง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวขอเสริมนิดนึง ตรงจอบขุดเนี่ยค่ะ ที่มันต้องทำเป็นเว้าโค้งมาเนี่ย เพื่อที่ว่าเขี้ยวมันสองคันเนี่ยค่ะ จะคมแล้วก็จะช่วยในการขุดดินให้มันง่ายง่ายขึ้น แล้วยิ่งมีปลายบางก็คือจะยิ่งเจาะหน้าดินได้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ ส่วน แบบจอบที่เป็นจอบถากเนี่ยมันต้องทำให้เรียบเพื่อที่ว่าเวลามันถากหน้าดินหรือว่าทำให้ดินร่วนซุยอย่างเงี้ยก็จะง่ายขึ้นนะคะ มาดูสเปคของจอบขุด 3 ปอนด์นะคะ ที่ประมาณ 22.5 ถึง 23 นะคะ สเปคของจอบถากนะคะ ขนาด 2 ปอนด์ อยู่ที่ประมาณ 21 เซนค่ะ ถึง 21 เซนครึ่ง วัดจากด้านในถึงด้านในก็ 3 เซนค่ะ